ตอนนี้เราก็รู้ว่าทั้งหมดมีเจ็ดข้อ ปิโยคุครุ ภาวนิโยวัฏวัตตา วัจสะวัจนะ วัจนกโม คัมภีรัญจะกถังกัตตา โน จัตถาเน นิโยชะเย ข้อสุดท้ายก็คือไม่ชักนำไปในทางเสื่อม นั่นคือ กัลยาณมิตร เป็นผู้ที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุขอย่างเงี้ย ก็เป็น กัลยาณมิตร เราคงจะจบ ได้ห้าสิบ ห้าสิบนาทีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะสายเกินไป เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ อุทิศบุญกุศล บุญที่เกิดขึ้นก่อนที่ได้แก่บรรพบรรพชนผู้ดูแลรักษาประเทศชาติพระพุทธศาสนามาร่วมกันอนุโมทนา ขอที่บุญสกับบุพการีท่านพ่อแม่ปู่ย่าตายายหลวงพ่อน้าอาร่วมกันอนุโมทนา ขอที่บุญสกับ เทวดาทั้งหลายที่นภมเทวารุกเทวาอากาศเทวาเทวดาทุกชั้นฟ้าร่วมกันอนุโมทนา เทวดาผู้มีสมาธิเข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยกันจรรโลงรักษาพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริง ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติและเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร ขอที่มนุษย์ในขับสัตว์นรกทั้งหลายเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานร่วมกันอนุโมทนาเพื่อจะพ้นจากทุกขติภูมิในเร็ววัน บุคคลผู้มีปัญญามีความสามารถเข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยกัน เผยแพร่พระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติและเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร